นะคะ ลูกค้าค่ะ ส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเนาะ สีม่วงก็จะช่วยในเรื่องของโชคเลยสีม่วงก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพนะคะ วงนี้นะคะไซส์แหวนหรือว่าไซส์นิ้วจะอยู่ที่67นะ จะอยู่ในตะกร้าที่3หมายเลขการสั่งซื้อหมายเลข2นะ ตะกร้าที่3หมายเลข2วงนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะวงนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ สวัสดี 88 คนดูนะคะ สนใจแบบไหน ทรงไหนไซส์อะไรนะคะ สอบถามแม่ค้ามาได้เลยนะคะ สอบถามมาได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ แม่ค้าจะเปิดเป็นนี่เลยค่ะ แหวนทรงโอ่งนะคะ ลูกค้าค่ะ ทรงโอ่งเก็บเงินเก็บทองเนาะลูกค้า นี่เลยค่ะ เป็นวงเล็กๆนะคะ ลูกค้าวงนี้นะ เป็นทรงโอ่งเก็บเงินเก็บทองวงเล็กๆนะคะ สีขาวอมเขียวนิดๆเนื้อเนียน